สวัสดีนะคะ
ยัง <laughs> สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้มาร่วมงาน Man Hot Star
ค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็สำหรับโก้นะคะโก้ก็มีความรู้สึก ภาคภูมิใจมาก แล้วก็อยากขอบคุณพี่ไป แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ให้โก้ได้มางานนี้ แล้วก็อยากอยากจะบอกว่าเวทีการประกวดนี้เป็นเวทีของคนไทย เราต้องช่วยกันสนับสนุนนะคะ เพราะว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เวทีนี้ก็เป็นอีกเวทีหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่าให้โอกาสผู้ชายได้แบบว่า ได้เข้าวงการบันเทิง แล้วก็ได้เป็น hot star ด้วยของประเทศไทยค่ะ ก็อย่างที่โกโก้บอกนะคะ ก็อยากจะให้สนับสนุนเวทีคนไทยด้วยกันเองค่ะ
ค่ะ
อยากให้ฟ้าใสพูดถึงว่าห้าคนของเวทีเนี้ยค่ะได้ทำได้ทำทุกอย่างในวงการบันเทิง
โอ้ทุกอย่างจริง
ใช่
อ๋อจริงๆถ้าเกิดสมมติแพนก็ไม่ฝั่งนู้นนะคะทุกคนก็อยู่ฝั่งนู้นแต่ว่าได้ข่าวว่าเป็นนายแบบ ตอนนี้ก็กำลังคุยกับช่องช่องหนึ่งในการเป็นนักแสดงด้วย ก็คืออยากจะบอกว่าชอบในไอเดียที่ทุกคน top ห้าค่ะ ก็สามารถต่อยอดได้ทุกคนมีงานทุกคนอันนี้คือชอบอันนี้มาก เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งอะเราจะเห็นแค่คนที่ชนะอย่างเดียวที่จะมีงานแต่ว่าอันนี้คือไม่ทิ้งใครเลยค่ะ
แล้วก็อยากจะบอกว่า top ห้าแต่ละคนคือ look แตกต่างกันมาก คือไม่แย่งงานกันแน่ๆนอน ถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้าต้องการ คือมีหลากหลายรูปแบบมาก เหมือนมีลูกครึ่ง มีแบบหลายสไตล์มากๆ ถือว่าครบมากจริงๆค่ะ
ทำยังไงให้เราเป็นดาวเหมือนทั้งฟ้าใสทั้งโกโก้จนถึงทุกวันนี้คะ
<laughs> เชิญก่อนนะ
ไม่เอาว่าใส่ก่อนไม่เอา
แหมเอิ่มจริงๆ ควรที่จะรู้ว่าเราเด่นในด้านไหน แล้วเรารักในสิ่งนั้นก็ทำสิ่งนั้น แล้วก็ทำด้วย passion ลงมือทำอย่างแบบจริงจังค่ะ สิ่งที่สำคัญก็คือ discipline แล้วก็การที่เราทำอย่างสม่ำเสมอมากกว่า ถ้าเกิดเราทำอะไรจากใจนะคะ ก็เชื่อว่าหลายๆคนก็จะเห็นว่าแบบเออในตาของเราจะมีประกาย แล้วก็เราก็จะมีความสุขไปกับทุกวันที่เราทำงาน
ก็สำหรับโก้นะคะ จะเรียกว่าเป็นดาวเลยเหรอคะ มันก็ไม่ขนาดนั้นสำหรับโก้คิดว่าความรับผิดชอบค่ะ แล้วก็การที่อย่างที่ฟ้าใสบอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือ เรารักอะไรแล้วเราก็จะทำมันออกมาดีเสมอ ไม่ว่ามันจะยังไงก็ตาม ใช่มันจะออกมาดีเสมอ แล้วก็ทำทุกๆ ครั้งทุกๆงานให้ออกมาดีที่สุด เพราะว่าไม่ใช่แค่ตัวเราไม่ใช่แค่คนรอบข้างเราที่อยากดูเรา แต่ว่ามีอีกหลาย ๆ คนทางบ้านพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่คอย support อะค่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งนี้
อ่าวันแล้ววันนี้เราร่วมงานกันทั้งสองคนเป็นครั้งแรกป่ะคะ
ไม่ หนูเจอโกโก้ใช่
เจอกันก่อนแล้วที่มิสแกรนด์ใช่
Miss Grand Thailand ใช่ค่ะที่ผ่านมา
ดีใจจังเลยที่ได้เห็นตำนานสองคนร่วมกันอีกรอบ
ชอบในความ reunion ที่ปี
ใช่
สองพันสิบเก้าเหมือนกันก็กลับมาเจอกันค่ะ
ใช่ ค่ะฝากผลงานทั้งสองมีใครคำถามอะไรอีกไหมคะ
อ่ามีอะไรฟ้าใสเห็นว่ามีผลงานล่าสุดเป็นดีจงดีเจอะไรยังไง
อ๋อ
เออ
<laughs> เซอร์ไพรส์เหมือนกันแต่ว่าอืมได้เป็นของ Active ช่องอ่าของ เก้า ค่ะ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะคะ แล้วก็อืมได้เป็นในด้านของ ดี เจ ของด้านกีฬา แล้วก็ในช่วงปีนี้อ่าไม่ใช่ปีนี้ แต่ในช่วงเดือนที่กำลังเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนะคะ วันที่ สิบสอง ทุกคนก็อาจจะได้ยินว่ามี The Match ของ Manchester United กับ Liverpool ที่จะมาเตะที่ไทย ฟ้าใสก็ได้เป็นพิธีกรในงานนั้นอืมมี อืมเขาเรียกว่าศิลปินที่มาด้วยฟ้าใสก็จะเป็นดีเจก็คือจะเห็นแบบเดือนหน้าคือช่วงต้นต้นเดือนจะแบบงานเยอะพอสมควรก็ใครที่ว่างไปเจอกันได้นะคะ
แต่ฟ้าใสเคยทำเป็นดีเจ กีฬามาแล้ว
จริงๆก่อนหน้านี้เคยเป็นดีเจ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า กีฬาพารวยมาก่อนค่ะ แล้วอ่าผู้ใหญ่ก็ได้เห็นว่า เออเนี่ยชอบฟ้าใสเวลาที่เป็นดีเจจัง ก็อยากจะให้ฟ้าใสกลับมาเป็นดีเจได้ไหม ก็เลยแบบคุยกับพี่เอสว่าเออแบบดีเจก็เป็นอะไรที่แบบว่าหนูเริ่มต้นมาตั้งแต่ช่วงนางสาวไทยค่ะ แล้วก็ได้มาเรื่อยๆ ก็จะมีแบบแฟนคลับที่คอยคิดถึงเหมือนกันค่ะ ก็เลยแบบว่าเอออยากกลับไป ก็เลยดีใจที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสว่าโอเค เดี๋ยวเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปเดี๋ยวเข้าไปคุยงานกัน
โกโก้เห็นเพิ่งกลับจากสวีทบอสทวงของฝากเป็นปาเต้ฟิลิปตกลงของฝากคืออะไร
แรงมาก เดี๋ยวนะคะ ถ้าไปสวิตเซอร์แลนด์ก็ต้องเป็นช็อกโกแลตถูกไหมคะพาเต็กฟิลิปเลยเหรอ
อ๋อไม่ใช่ปาเต้ฟิลิปหรอ
คงต้องรออีกสักสี่ห้าปีนะคะบอสน่าจะ แรงมากแต่ก็โอเคไม่เป็นไรค่ะ ก็อยากฝากงานนะคะของ Miss Grand วันที่ หนึ่ง และ สอง กรกฎาคมนี้นะคะ ถ้าใครว่างก็ไปเจอกันที่โชว์ดีซีนะคะ มี งานกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ฝากด้วยนะคะ
อ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ